สวัสดีครับ ผมนายพัชรพลศรีคเลศพวกเราม.4/3 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายนภิพัฒน์จันเป่ง
สวัสดีครับ ผมนายพานุพงศ์มีมาก
สวัสดีครับ ผมนายสุกรทองคำดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายปัชญานาเลียงครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐรันชาติเพียรครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พัฒน์ประเสริฐสังครับ
สวัสดีครับ ผมนายสิบกรพระโตครับ
เออเออ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีคุณกนิกครับ
สวัสดีคุณทอดกฐิน
วันนี้ก็พบกับรายการฟิสิกส์นอกกะลานะครับ วันนี้เราก็จะมาว่าเรื่องด้วยการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ คือการเคลื่อนที่ในแนวโค้งรูปพาราโบลาเกิดจากการเคลื่อนที่หลายมิติผสมกัน ตัวอย่างเช่น หากเราขว้างวัตถุออกไปในแนวราบจากดาดฟ้า เราจะพบว่าวัตถุจะมีความพยายามที่จะเคลื่อนที่ไปในแนวราบตามแรงที่เราขว้างพร้อมกันนั้นวัตถุจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงให้เคลื่อนที่ตกลงมาในแนวดิ่งด้วยและเนื่องจากการเคลื่อนที่ทั้งสองแนวนี้เกิดในเวลาเดียวกัน จึงเกิดการผสมผสานกันและกลายเป็นการเคลื่อนที่แบบเส้นโค้งพาราโบลาพุ่งออกมาระหว่างกลางแนวราบและแนวดิ่ง วันนี้เรามีวิดีโอตัวอย่างมาให้รับชมครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
Can you blow my whistle, baby, whistle, baby?
คุณกนิกครับ เราย้ายที่มาเร็วเหลือเกินนะครับเนี่ย
ใช่ครับผมโอ้โห
ก็จบแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างแรก
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาชมกันใหม่นะคะ
สบาย ใส่สบาย สไตล์โรงเกลือ
จน เครียด วิ่ง จน เครียด
ต้องป่วยตอนไหน
เคาะพื้น
จน เครียด
หนันเส้ง
พากูแน่
เลิกเหล้าเลิกจน เริ่มต้นเข้าพรรษานี้
กลับมาชมกันต่อกับรายการฟิสิกส์นอกกะลานะครับ ช่วงนี้มาชมกับตัวอย่างของผม การเคลื่อนที่แบบ projectile ภายใต้สนามโน้มถ่วงของโลกจะถูกแรงโน้มถ่วงของโลกดึงลงมาให้เคลื่อนที่เป็นแนวโค้ง ซึ่งเป็นการเคลื่อนที่สองแนวพร้อมกัน คือในแนวระดับและแนวดิ่ง โดยที่การเคลื่อนที่ในแนวระดับเป็นการเคลื่อนที่ ด้วยความเร็วคงที่ ส่วนการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งเป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง หรือความหน่วงมีค่าเท่ากับค่า g ซึ่งทำให้เวลา ที่ใช้ในการเคลื่อนที่ในแนวระดับ และแนวดิ่งจึงมีค่าเท่ากัน ดังวิดีโอตัวอย่าง
โอ้ยกันมึงเตะดีๆหน่อยได้ป่าวะ อุ้ยหนุ่ยเหี้ย
และนี่ก็คือวิดีโอตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบ projectile ของผมนะครับ
วันนี้พวกผมก็ขอจบรายการฟิสิกส์นอกกะลาไว้แต่เพียงเท่านี้ ผมนายทอดกฐิน
ผมนายกนิก
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เสนอการเคลื่อนที่แบบ projectile เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณครับ
เพิ่งเข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้ แค่คนเดียว ยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการมากมายอะไร นาทีมืดมิดเราเป็นแสงไฟ กันและกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารัก มันมากกว่าคำว่า ผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมาย ซึ่งกับคำคำนี้ วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว